วิวงาม สบายดี
สบายดีท่านผู้ชม
สบายด
สบายีดีท่านผู้ชมหมดสุขสุคนมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเปิดคลิป กับบรรยากาศ ยามเช้าๆพุ่นท่านผู้ชมน้ำหมอก ทางหลังมื้อนี้ เป็นคลิปพิเศษมาหาขุดจิโปม หรือว่า
จิโร่
จิหล่อบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาเอิ้นจิหล่อ
จิโร่
ฝั่งไทยน่าจะเอิ้นนั่นจิโปมนะ ขุดเอาตามเดินทางหลังนี่ท่านผู้ชมไปฮับรุ่นฮับชมกันมื้อนี้สิได้จิโปมหลายบ่
หมานหมาน น่าเสียงจ้อย
ไม่ครับ
ได้จักตูเลย
ป้าแต่บรรยากาศงามเลย
ไป
ยอดเลยบรรยากาศ
วิวตอนเช้าๆ แต่ละคนก็พากันขุด อาวุธของไผของลาว สะอ้อนแต่บรรยากาศนี่แหละ งามมาเลย หาขุดตามเดินเลยท่านผู้ชม ได้แล้วบ่
บาย
มีแต่
สับไทยหักได้ ตัวหนึ่ง
ตายได้จังฮอด200ตัวบัดนี้
ได้สอง โอ้ยฝ่าวแล้วมือเลย
พอแห้งแล้วพอสิฮอด100ตัว200ตัวเนาะ เอาไปฮอด200ตัว100ตัวก็มาบอกกันเด้อ
คือแบบขู่เอาเนาะขู่อยู่ไหม
โค้แหละนี่
ขู่ เลิกได้ ตู่มันมีเยอะ
โอ้ยน้อยๆเนาะ
ยังมีปกปีซ้ำ ยังน้อยๆนะ
ถ่ายพร้อมขุดพร้อมได้บ่ได้ได้บ่ขุดนะ
หลายคนเนาะหมอ มันก็มีซ้อนกันเนาะ พุทธมเด้อ
โอ้ ตามกฎเลยขุดคม
เดินเลี้ยงงัว
บิงตัวใหญ่
ปีกกินป่งมาเลยเนาะ
ถม
คือมันห้องเฮ้ย
อยู่ห้องเอ็นทงแงงเขาอย่างนั้น
เคยนะขุดจิหลอ ไม่เห็นเลย นอนจำนน นี่
ได้หรือบ่
ได้แล้วได้แล้ว นี่ได้แล้วหนึ่งตัว
อีกตัวหนึ่ง
บอซิดหาก็ได้ตัวหนึ่ง
ก็ได้แล้วบ่10ตัวเนาะ เอ้ไกลเลย มัน
เป้าหมายให้ได้100โตได้จะว่า10โต
เอาไปเอา10ไปก่อน ก็เลยค่อย นี่ก็ฮูเฮอีดอกผลขุดนะ มีแต่มายาน้อยเนาะ
ดอกหญ้า
ป้าหูมันใหญ่เลย
คันเป็นดินทรายมันสิขุดง่ายกว่านี้
โอ้ยดีไซน์ให้เต้มันเฮ
บ่แม่นว่ามันขุดง่ายมันเหี่ยอยู่เด้อ
หูมันเฮเลยจ้ะ ป้าที่
ยังมันเลิกแท้ ว่าตกว่าสิได้ตัวหนึง
ขุดลง
คือเลิกเลย ปกติมันเอาเด้
เด้คุมดิ ยกขึ้นมา
นี่
ตัวพี่เลิก
จิโปม หรือจิรอบ้านเฮาเอิ้น
มีแต่ตัวผู้เนาะ ไปทมทำไมจะไปเด็ดตีนก้าวมันได้
เอาประเด็น เลิกเติบบ่เฮ้ย
อยากลงใต้ดินแล้ว
เออ นักร้องใต้ดิน
ลงง่ายตัวแม่ตัวนี้
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวคือชิยือบ่ ตื่นเลยเฮ้ย
หืม
ขึ้นเลย
เห็นแล้ว
ตื่นไม่ยือ
นี่
ยังมีปกปีเอ้ย นี่ ตัว
ปนกินกับหน่อไม้เนาะ เฮียอีกแล้ว โย โย
นี่หนึ่งเฮีย
เด้อ น่ะกัดหันมือ ดินอ่อนนี่บ่
อ่อนมาอ่อน แล้วมันเลิกหรือ
ดินอ่อนแล้วมันขวัดเลิก
เลิกไม่ได้มาเก็บเอาย่ามน้ำท่วมมันจะคัก มีแต่ตัวนั้นเนาะตัวผู้เนาะตัวแม่ไม่ค่อยได้มี งามอันนี้เนาะ ได้ติดแมง เขาก็เป็นขู่
โอ้เลิกเลย
ลายอยู่ตรงนี้
เลิกเลย ว้าจนสุดแขนอ่ะนี่
นี่คือเลิกก็เลิกอีกเลย ก็เป็นผม
ปีกเต็มเลย เป็นชุดดำเสียม สมกับมันตัวใหญ่แหละก็
ซับพี่นะ
ดีดมือ
เจ็บเป็นดี
นี่
ตัวบักใหญ่นี่ของค่อยตัวแม่เฮ้ย
นี่จักตัวผู้จักตัวแม่
ตัวผู้ตัวนี้บักใหญ่ ก็มีสองนะ
บ่แม่นแปลมา
เดี๋ยวมัน บักเลิกเนาะ
นี่ชุดดำเสียม
เสียมค่อยบัก ใหญ่มันก็ยังซับ
เลิกบ่
อืม บี้เลย
ได้ละ
แถวนี้หลายเลยคูมัน
หลายคู่แต่ว่า
มันบนนั้นมันหลายหูหลายอันขู่ด้วย
ฮะ
มันหลายขู่อยู่บน
ดูสองโต๊ะสองหูป่ะ สองโต๊ะป่ะ เด้เห็นแล้วตื่นแค่แน่แบบนี้ โอเค
เลิกมันตื่นเลิกอะไรเนาะ
นี่ท่านผู้ชม
มา
ไป
มีจะหู
เอาอีกหูหนึ่งก่อน แม่นบ่หรือแปลวมัน บ่แม่นแล้วกระโตกนะ
โอ้ไปพูละตู่ส่งสู่เนาะ
เป้าหมายให้ได้100โตให้มันสิฮอดบ่50โตก็เอา
ยังไม่ได้10ตัวก็พอนะให้พอ50ตัว
มาอีกแล้วแต้มหนึ่ง
ได้บ่
นี่เด้
โอ้ตัวใหญ่นี่ ตัวผู้นะเยอะเนาะเนาะ ตัวผู้ ตัวนี้ตัวแม่ตัวนี้ตัวผู้ ก็จะได้
มันดินนะ
จูยเด้อพี่ตุ้ยเอ้ย
อืม
มือบุคุณ
<laughs> บอกผลงาน
งานมานี่
ฮอดบ่100โต
หอดเอ้ย
เบิ่งคักเด้อ
ร้อยไป
ฮอดบ่100โต
อ๋อ100ตัว มานอยู่ซับไทยมาคุดกัน
เอา สามสิกินมื้อนี้เนาะ ทั้งป่นกินกับต้มหน่อไม้แน่
น้ำไม้หมดแล้วเนาะ
<laughs>
ก็ขายกับตัวละพันดง
คำมาขายเป็นเงินเวียดตัวละพันดง
100ตัวก็ได้แสนนึงเนาะแสนดง
700กีบตัวหนึ่ง700กีบ100โตก็ได้แสนดง
แม่โตกะปากก่อน
ฮะคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปท่านผู้ชม
ไปดี ไปเมื่อมัน
อันนี้ก็พากันเมื่อหมด
ก็เตรียมมือหมดแล้ว